จักรพรรดินีวิหคตอนที่ 37 ไปดูกันเลยว่า ฮาเนียลจะช่วยเรเชลได้ไหม เรเชล เพคะ ก็ยังชั่วที่น้ำตื้นไม่ได้บาดเจ็บตรงไหนอีกใช่ไหมคะ จับมือฉันไว้ค่ะ ฉันมาแล้วทุกอย่างจะไม่เป็นอะไรแล้วนะคะ ฉันจะจัดการให้เรียบร้อยเอง ฮาเนียวิ่งมาหาฉันหลังจากที่ฉันถูกรังแกเหมือนอย่างเช่นเคย พร้อมกับพูดว่าจะทำให้ทุกอย่างเรียบร้อยด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ภาพของเธอนั้นเหมือนเทวทูตมาก ฉันจึงถึงกับร้องไห้ออกมาโดยไม่รู้ตัว เรเชลไม่เป็นอะไรแล้วนะ เรดี้ฮาเนียล มากลั่นแกล้งคนที่ไร้เดียงสาและจิตใจดีอย่างเรเชลเนี่ยนะ ไม่ต้องร้องนะเรเชล <laughs> ไม่ต้องร้องนะเรเชล ถึงฉันจะทนไม่ได้ที่มากลั่นแกล้งเพื่อนของฉัน ฉันจะเอาคืนให้เองค่ะ แต่ในฐานะที่เป็นเทวทูตแล้ว ฉันจะปล่อยการกระทำแย่ๆแบบนี้ไปเฉยๆไม่ได้เด็ดขาด ถ้าฉันจะทำร้ายคนอื่นเนี่ย คงจะรู้ใช่ไหมคะ ว่าตัวเองก็โดนทำร้ายได้เหมือนกันน่ะ ฉันจะคืนกลับไปให้แบบเดียวกันเลยค่ะ อะไรของหล่อนยะ ฮะ อ๋อย เจ็บนะ อะไรเนี่ย เจ็บ เอาเธอทำอะไรปล่อยมือฉันเดี๋ยวนี้นะ ฉันบอกให้ปล่อยไง ดู น่ะนี่มันอะไรกัน นี่เรดี้ทำบ้าอะไรนะคะ รู้ไหมว่าชุดเดรสของฉันมูลค่าเท่าไหร่ เฮ้อพวกคุณก็ต้องลงน้ำไปด้วยกันสิคะ <laughs> นี่เรดี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำอะไรของเธอปล่อยมือฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ อัศวินองครักษ์มัวทำอะไรอยู่ ทำไม ไม่มาปกป้องพวกเราล่ะ พวกอัศวินสกปรกอย่างเธอไม่ควรเข้ามาในพระราชวังไม่ใช่เหรอ ว่างั้นไหมล่ะเรเชล เอ้ยไปตรวจตราทางอื่นกันเถอะ กลับมาเลยนะ บอกให้กลับมาไงอ้ายอะไรเนี่ย พวกคนพวกนี้เสียสติไปแล้วหรือไง คิดว่าทำแบบนี้กันแล้วจะรอดไปได้เหรอ อุ๊ย ฉันพูดไป ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ว่าจะคืนกลับไปให้แบบเดียวกัน ฉันก็บอกไปเมื่อกี้แล้วนี่นาจำไม่ได้เหรอคะ เห็นดูถูกคนอื่นเก่งซะขนาดนั้น แต่ที่จริงท่าทางจะหัวไม่ดีสินะเนี่ย <laughs> น่าเสียดายจัง ถ้าฉันไม่ได้เป็นหวัดน่ะ ก็คงจะเล่นน้ำด้วยแล้วเชียว <laughs> นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ลงโทษมนุษย์ด้วยตัวเอง ฉันพูดแรงเกินไปหรือเปล่านะ ไม่หรอก มันต้องพูดเจ็บๆแบบนี้แหละ ถึงจะคุยกันรู้เรื่อง นั่นพวกเธอทำอะไรกันน่ะ ดูเหมือนว่าเดี๋ยวนี้พวกผู้นำชนชั้นสูงจะชอบเล่นน้ำกันแบบนั้นสินะ ผู้นำชนชั้นสูง เดี๋ยวนี้เรียกชนชั้นสูงพลเรือนกันแบบนั้นแล้วเหรอ บ้าเอ้ย นี่เรดี้ทำอะไรนะครับ คนคนนั้นคืออัศวินที่อยู่เคียงข้างริชา ที่คอย คงพลังดีๆไว้อย่างใจเย็นอยู่เสมอ รัสเตียนแซส แต่ทำไมวันนี้ เขาถึงโกรธแบบนี้ล่ะ ไปสืบเกี่ยวกับผู้หญิงที่ชื่อว่าฮาเนียล ปริเนโซหนึ่งในผู้เข้าชิงตำแหน่งจักรพรรดินีมาที ทรงหมายถึงผู้เข้าชิงจากตระกูลเดยุคเกต้างั้นเหรอพะยะค่ะ ขอทูลถามได้ไหมว่าฝ่าบาทรับสั่งให้สืบทำไม มีเรื่องน่าสงสัยเกิดขึ้นตอนกินข้าวน่ะสิ สืบดูว่าหลังจากที่เขามาในตระกูลเดยุคเกต้าแล้วเธอทำอะไรไปบ้างแล้วก็เบื้องหลังอื่นๆอีกหรือเปล่า สืบมาให้หมดอย่าให้ตกหล่นแม้แต่เรื่องเดียว ผมถามว่าเรดี้กำลังทำอะไรอยู่ไงครับ เห็นว่าพวกเธอชอบเล่นน้ำนะคะ ฉันก็เลยกำลังเล่นด้วยสนุกๆนะคะ ทำแบบนั้นไม่ได้เหรอคะ เล่นน้ำเนี่ยนะ ความรู้สึกแรกพบตอนที่บังเอิญพบในพระราชวัง มันไม่ได้แย่เลย ทั้งเส้นผมสีเงินที่เป็นประกายระยิบระยับรวมถึงอากัปกิริยาที่อ่อนช้อยทั้งหลาย ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะมีคนที่งดงามแบบนี้อยู่บนโลกด้วย ถึงขั้นเคยจินตนาการด้วยซ้ำว่าถ้าคนคนนั้นจะส่งยิ้มให้ฉันมันจะเป็นยังไง จนกระทั่งมาเห็นภาพนี้ ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง สตรีที่อยู่ในสภาพสะอาดสะอ้านหนึ่งคนกับอีก5คนที่กำลังหนาวสั่น แล้วสตรีคนนั้นกำลังตำหนิคนอื่นในสภาพสะอาดสะอ้านอยู่คนเดียวเนี่ยนะ มันยากที่จะจินตนาการว่าเธอกลั่นแกล้งคนอื่นด้วยรูปร่างอันบอบบางนั่น แต่เพราะอย่างนั้นนี่จึงยิ่งเป็นภาพที่น่าสงสัยกว่าเดิม ฝ่าบาททรงมองสตรีผู้นั้นออกตั้งแต่เนิ่นๆรับสั่งให้สืบดูเองนี่นา นี่ฉันหลงใหลในรูปลักษณ์ภายนอกแล้วตัดสินคนผิดไปงั้นเหรอ ยังฝึกฝนจิตใจในฐานะอัศวินไม่พอสินะ นึกว่าเขาจะเป็นคนจิตใจดีซะอีก เป็นพวกเดียวกันกับพวกนั้นงั้นเหรอ ท่านอัศวินมาทันพอดีเลยค่ะ อยู่ๆเรดี้คนนั้นก็ผลักพวกเราลงไปในน้ำพุพร้อมกับหัวเราะใส่ค่ะ ต้องทูลฝ่าบาทให้ไล่ผู้หญิงคนนั้นออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะคะ คุณหนูของเราก็โดนด้วยเหมือนกัน เฮ้ย มันไม่ใช่เรื่องจริงซะหน่อย ที่พระราชวังห้ามไม่ให้กลั่นแกล้งคนอื่นด้วยวิธีแบบนี้นะครับ ถึงจะเป็นผู้เข้าชิงตำแหน่งจักรพรรดินีก็ไม่มีข้อยกเว้นเช่นกัน ไม่ควรตัดสินคนด้วยพลังเพียงอย่างเดียวจริงๆด้วย ไอ้หมอนี่คบค้าสมาคมกับพวกนั้นทั้งๆที่อัศวินของริชาเนี่ยนะ ดูสิ ดูสีหน้าอันชั่วร้ายนั่นสิคะ ชั่วร้ายใบหน้านั้นของใบหน้า คือใบหน้าที่ชั่วร้ายเหรอ ไม่เลย ฉันกลับรู้สึกว่า ใบหน้าเธอยังคงเหมือนเทวทูตที่น่ารักน่าชังอยู่เลย หอ ดู นี่มันเรื่องอะไรกัน นี่ฉันตกน้ำเพราะสตรีคนนั้นงั้นเหรอ ถึงจะเผลอยังไงแต่ฉันก็เป็นอัศวินชั้นหัวกะทินะ ฉันไม่เคยประมาทหรือทำผิดพลาดแม้แต่ครั้งเดียว แต่ฉันมองไม่เห็นการเคลื่อนไหวของสตรีผู้นั้นเลยด้วยซ้ำ ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน เอาล่ะทุกคนตอนที่ 37 จบแล้วนะคะเลดี้ฮาเนียลทำอัศวินของริชาจริงๆหรอ เอ๊ะ หรือว่ามีคนอื่นกระทำแทน เอ๊ะ ยังไงกันแน่ฝากชมตอนที่ 38 ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ